เจ้าและโดยเฉพาะ พระพุทธองค์นั้น เรียกว่ามีมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ แม้กระทั่งวาระสุดท้ายก่อนแต่จะ ปิดพระโอษฐ์ ก่อนจะเสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน ยังทรงประทานธรรมะ คล้ายกับว่าทำพินัยกรรมไว้กับพุทธบริษัท โดยตรัส เป็นพระสิทธิ์ว่าขยวยธรรมาสังขาราอัปปมาเดนะสัมปเดทะซึ่งแปลว่า ท่านทั้งหลาย ธรรมทั้งหลายมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา และมีความดับ คือสิ้นสุดลงเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด เสร็จแล้วก็ ไม่ตรัสอะไรอีกเรียกว่านิพพาน เพราะฉะนั้น <coughs> การที่เราจะตอบสนองคุณของพระพุทธองค์ดังกล่าวนี้ ก็ต้องศึกษาให้เข้าใจเมื่อเข้าใจแล้วก็ปฏิบัติ เพราะการที่จะเข้าถึงธรรมะคำสอนของพระพุทธองค์ หรือจะปฏิบัติพระพุทธองค์นั้นปฏิบัติอย่างไร พระอานนท์เคยตรัสถามพระพุทธองค์ว่า พระองค์เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานแล้ว และผู้ที่จะปฏิบัติ ตามคำสั่งสอนของพระพุทธองค์หรือจะปฏิบัติพระองค์นั้นปฏิบัติอย่างไร พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าธรรม และวินัย ที่เราตถาคต ตรัส แสดงไว้และบัญญัติไว้แล้วนั่นแหละ เป็นตัวแทนเราตถาคต หมายความว่า ธรรมะ ที่พระพุทธองค์แสดงและวินัยที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติจึงรวมกัน 84,000 พระธรรมขันธ์ หรือย่นลงใน3ข้อคือศีลสมาธิปัญญา อันนี้เองเป็นตัวแทนพระพุทธเจ้า ถ้าใครยกขึ้นซึ่งเครื่องสักการะ2ประการคือ 1อามิสบูชา ปฏิบัติโดยอามิส บูชาโดยอามิส ในแค่ดอกไม้ธูปเทียนเครื่องสักการะโภชนาหารต่างๆก็เป็นการปฏิบัติบูชาโดยอามิส และปฏิบัติด้วยกายวาจาใจของตน จะเป็นการเจริญสมถะวิปัสสนา ศึกษาค้นคว้าเรื่องธรรมะภายในก็เป็นการปฏิบัติบูชา เท่ากับปฏิบัติพระพุทธเจ้า เพราะเป็นภูเขาใกล้ธรรมใกล้วินัยดังกล่าวนี้ นี่เป็นประการหนึ่ง เพราะงั้นการกระทำดังกล่าวนี้แหละ จึงเป็นการตอบสนองคุณของพระพุทธองค์ ยิ่งไปกว่านั้นพระพุทธองค์ยังทรงตรัส กับพระอานนท์อีกว่า ศาสนธรรมคือคำสอนของพระองค์จะเจริญหรือเสื่อมนั้นขึ้นอยู่กับพุทธบริษัททั้งสี่คือ ภิกษุภิกษุณี อุบาสกอุบาสิกา ภิกษุหมายถึงพระ ภิกษุณีหมายถึงผู้หญิงบวชเป็นพระ อุบาสกหมายถึงผู้ชายที่นับถือพระพุทธศาสนา อุบาสิกาก็หมายถึงโยมผู้หญิงทั่วไป ทั้งสี่เหล่านี้ ถ้าหากว่า เป็นผู้มีศรัทธาศึกษาปฏิบัติอยู่ ศาสนาพุทธ คือคำสอนของพระพุทธเจ้าก็จะเจริญรุ่งเรือง แต่ถ้าทั้งสี่เหล่านี้ ไม่นำพาไม่สนใจ ในการศึกษาในการปฏิบัติศาสนธรรมคือคำสอนของพระพุทธเจ้าก็เสื่อมและสิ้นสุดลง เพราะฉะนั้น จึงเรียกได้ว่าการแสดงออกถึงกตเวทิตาธรรม นอกจากเราตอบสนองคุณของมารดาบิดาแล้ว เป็นการแสดงออกถึงกตเวทิตาธรรม สนองคุณของพระพุทธเจ้า ก็เป็นการเสียสละประเภทหนึ่ง ในข้อที่เรียกว่าจาคะทนัง จาคะทนังไม่ได้หมายเฉพาะสละวัตถุสิ่งของเท่านั้น <coughs> ส่วนนั้นเป็นอีกส่วนหนึ่ง เรียกว่าพหิทธาธรรมคือภายนอก การเสียสละภายในก็เป็นการเสียสละเพื่อความสุขแก่ตนเองและสังคมส่วนรวมก็เป็นการประพฤติปฏิบัติธรรม ในหัวข้อดังกล่าวนี้ นี่เป็นข้อที่3ส่วนข้อที่4นั้นเรียกว่าปัญญาทนัง พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าปัญญาเป็นอริยทรัพย์ ปัญญาก็หมายถึงความรู้ ความรู้ของเรานั้น <coughs> แบ่งออกเป็น3ชั้น ความรู้ที่เกิดขึ้นจากการศึกษาเล่าเรียน ที่สดับรับฟังถ่ายทอดมาจาก ครูอาจารย์หรือบรรพบุรุษ